ถ้าการรับรู้ภาพทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเกิดในที่ใด สุขทุกข์ก็เกิดในที่นั้นเลยใช่หรือไม่ พระเจ้ามิลินถามว่า จักขุวิญญาณการรับรู้ภาพทางตาเกิดในที่ใด เวทนาสุขทุกข์ก็เกิดในที่นั้นเลยใช่หรือไม่ พระนาคเสนตอบว่าใช่แล้ว คือจักขุวิญญาณเกิดในที่ใด เวทนาก็เกิดในที่นั้น และยังมีธรรมอื่นที่เกิดขึ้นที่ตรงนั้นอีกด้วย คือ 1. สัญญา การจำได้หมายรู้ 2. เจตนา ความจงใจ ความตั้งใจ 3. ผัสสะ หรือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ กระทบกับรูป เสียง กลิ่น รส ทำให้เกิดการรับรู้ขึ้น 4. มนสิการ การใส่ใจ การตั้งใจคิด 5. วิตก การน้อมใจไปสู่อารมณ์ 6. วิจารณ์ การพิจารณาขยายความในอารมณ์นั้นๆ ธรรมเหล่านี้ก็เกิดในที่นั้นด้วย พระเจ้ามิลินถามว่า ผัสสะมีลักษณะอย่างไรหรือ พระนาคเสนตอบว่า ผัสสะมีการกระทบกันเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่า ขอนิมนต์ท่านอุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่า เปรียบเหมือนกับแพะสองตัว ชนกันอยู่ จักขุเหมือนกับแพะตัวหนึ่ง รูปเหมือนกับแพะอีกตัวหนึ่ง ผัสสะเหมือนกับการชนกันแห่งแพะทั้งสองนั้น พระเจ้ามิลินบอกว่า นิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก พระนาคเสนบอกว่า เหมือนอย่างว่ามือทั้งสองที่ตบกัน จักขุเหมือนมือข้างหนึ่ง รูปเหมือนมืออีกข้างหนึ่ง ผัสสะเหมือนการกระทบกันแห่งมือทั้งสอง พระเจ้ามิลินบอกว่า ขอนิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก พระนาคเสนบอกว่า เปรียบเหมือนบุรุษเป่าปี่สองเราขึ้นพร้อมกัน จักขุเหมือนปี่เราหนึ่ง รูปเหมือนปี่อีกเราหนึ่ง ผัสสะเหมือนการรวมตัวกันแห่งเสียงปี่ทั้งสองเหล่านั้น ผัสสะไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เดิมในตาหรือในรูป ผัสสะเกิดขึ้นเมื่อตาและรูปมาร่วมกัน เหมือนเสียงใหม่ที่เกิดจากปี่สองเหล่าเป่าพร้อมกัน พระเจ้ามิลินบอกว่า แล้วเวทนาล่ะมีลักษณะอย่างไรหรือ พระนาคเสนบอกว่า เวทนามีการทำให้รู้สึกเป็นลักษณะ และมีการเสวยเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่าขอนิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่ามีบุรุษผู้หนึ่งทำความดีต่อพระราชา เมื่อพระราชาทรงพอพระทัยแล้ว ก็ทรงพระราชทานทรัพย์ยศบริวารให้แก่บุรุษนั้น บุรุษนั้นก็เพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าแล้ว เขาก็คิดว่าเราได้ทำความดีต่อพระราชาไว้แล้ว เราจึงได้เสวยความสุขอย่างนี้ หรืออีกนัยหนึ่ง เหมือนกับบุรุษคนหนึ่งทำบุญกุศลไว้แล้ว ได้ขึ้นไปบังเกิดในสวรรค์ เขาก็มีความสุขด้วยทิพย์สมบัติ แล้วเขาก็นึกได้ว่า เพราะเราได้ทำบุญกุศลไว้ในกาลก่อน เราจึงได้เสวยความสุขอย่างนี้ อย่างนี้แหละเรียกว่าเวทนามีการทำให้รู้สึกเป็นลักษณะ หรือมีการเสวยเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่า แล้วสัญญาล่ะมีลักษณะอย่างไร พระนาคเสนบอกว่า สัญญามีการจำเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่าจำอะไรล่ะ พระนาคเสนบอกว่าจำสีเขียว สีแดงหรือสีขาว พระเจ้ามิลินบอกว่าขอนิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่า เหมือนอย่างเจ้าพนักงานคลังของพระราชา ได้เข้าไปที่คลังแล้วเห็นเครื่องใช้ต่างๆของพระราชา อันมีสีสันต่างๆกันคือ สีเขียวก็มี สีเหลืองก็มี แดงก็มี ขาวก็มี ก็จำไว้ได้เป็นอย่างๆไป สัญญาก็มีการจำเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่าแล้วเจตนาล่ะ มีลักษณะอย่างไร นาคเสนบอกว่า เจตนามีความจงใจเป็นลักษณะ และเจตนามีการประชุมแห่งการตกแต่งเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่านิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่า เหมือนอย่างว่ามีบุรุษผู้หนึ่ง ตกแต่งยาพิษขึ้นแล้วก็ดื่มเองด้วย ให้ผู้อื่นดื่มด้วย เขาก็เป็นทุกข์ ผู้อื่นก็เป็นทุกข์ฉันใด บางคนจงใจทำความชั่วแล้วก็ไปเกิดในอบายทุคติ วินิบาตนรก พวกใดทำตามบุรุษนั้น พวกนั้นก็ไปเกิดในอบายทุคติ วินิบาตนรกเหมือนกัน อีกประการหนึ่งคือ บุรุษผู้นั้นตกแต่งเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ให้มีรสอันเดียวกัน แล้วก็ดื่มเองบ้าง ให้ผู้อื่นดื่มบ้าง เขาก็เป็นสุข ผู้อื่นก็เป็นสุขเช่นกัน บางคนจงใจทำความดีแล้วได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ พวกใดทำตามบุรุษนั้น พวกนั้นก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์เหมือนกัน อย่างนี้แหละเรียกว่าเจตนามีการจงใจเป็นลักษณะ และมีการปรุงแต่งเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินถามว่า แล้ววิญญาณล่ะ มีลักษณะอย่างไร พระนาคเสนบอกว่า วิญญาณมีการรู้เป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่านิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้รักษาประตูพระนคร เขาย่อมได้เห็นบุรุษผู้มาจากทางทิศตะวันออกบ้าง ทิศตะวันตกบ้าง ทิศเหนือ ทิศใต้บ้าง บุคคลเห็นรูปหรือฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องสัมผัส นึกถึงสิ่งใดด้วยใจ ก็รู้จักสิ่งนั้นด้วยวิญญาณฉันนั้น วิญญาณมีการรู้เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ พระเจ้ามิลินบอกว่าแล้ววิตกล่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร พระนาคเสนบอกว่า วิตกมีการประกบแน่นเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่านิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่าช่างไม้หยิบไม้ชิ้นหนึ่งขึ้นมา ประกบกับไม้อีกชิ้นหนึ่ง ในรอยต่อให้พอดี ไม่หลวมไม่โยก จากนั้นก็โปะด้วยปูนหรือทาสีทับ ให้มันแนบเนียนจนดูเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เห็นรอยต่อเลย เหมือนไม้ชิ้นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วคือไม้สองชิ้นที่ถูกประกบแน่นสนิทกัน วิตกมีการประกบแน่นเป็นการแนบแน่นเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินถามว่าแล้ววิจารล่ะมีลักษณะอย่างไร พระนาคเสนตอบว่า วิจารมีการลูบคลำไปตามวิตกเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินบอกว่านิมนต์อุปมาด้วย พระนาคเสนบอกว่า เหมือนอย่างว่ามีค้องอันหนึ่ง อันบุคคลเคาะด้วยสันดาบหรือที่เคาะค้องแล้ว ก็มีเสียงดังเป็นกังวานต่อๆกันไปฉันใด วิตกก็เหมือนกับการเคาะฉันนั้น ส่วนวิจารเหมือนกับเสียงดังครวญครางไป วิตกเหมือนการเริ่มเคาะค้องหรือการจับใจไปที่เรื่องนั้น เช่น เริ่มคิดเรื่องนี้ วิจารเหมือนเสียงกังวานที่สั่นสะท้านอยู่ต่อเนื่อง หลังจากเคาะไปแล้ว เปรียบเหมือนการที่จิตใจเราค่อยๆพิจารณาเรื่องนั้นวนเวียน ลูบคลำหยิบยกส่วนต่างๆมาคิดไตร่ตรองต่อ กดติดตามแล้วบรรลุธรรมไปพร้อมกัน